ไปไปไปเซอร์ไพรส์มาแล้ว
โดนอะไรมั่งโดนอะไรมั่ง
อยู่
โดนอะไรมั่ง
อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนที่ใกล้ถึงแล้วนะ
อยู่หน้าบ้านเลยค่ะ
ไอ้มิกมิกอยู่ไหน
เฮ้ยไม่เป็นกูเหยียบ
เหยียบอยู่พี่เหยียบอยู่พี่
พี่เอกหายอีกแล้ว
ไม่ไม่ไม่อยู่นี่
พี่เอกพี่เอกไปไหนพี่เอกพี่เอก
อุ้ยไอ้ที่กูหายจริงอันเนี้ยกูหาย อุ้ยอันนี้กูหายพี่อันนี้กูหาย
เร็ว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 ถอยถอยถอย
ไอ้เหี้ย
ถอยถอย
นี่นี่
โอ้ยเวียนเร็วๆพวก
ลงลงลง
หลังกูหลังกูโดนเร็ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
หลังกูโดนหลังกูโดนเร็ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
หายเฉยหายเฉยหายเฉยขับชนแม่งเลยเหี้ยเช็คเอ
ได้เข้าเลย
ขับไปชนแม่งเลยเช็คเอ
โอ้โหไอ้เหี้ยพวกพวกน่ะน่าจะเถื่อนเกินไปแล้วนะพวกอ่ะ
เฮ้ยรถคุ้นๆไม่สีดำด้วย อืม หลานหลานขับรถไปเลยพวกเดี๋ยวที่เนี่ยลุงจัดการเอง
โอ้โหไอ้เหี้ยดูดูเลย
ไม่ต้องมาซ้ำเสียงแสม ว่าไงพวก
Oh shit oh shit oh shit
You what's up bro You what's up man
Oh shit what the fuck
You what's up the lost and the link M C man mm the lost what the fuck man
Yo yo what the fuck
เอาหมัดฉันไปพวกไอ
ให้ตายเถอะ
พวกนายอย่าโดนหมัดฉันคืนนะ
โว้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 
ควักเลย
พวกนายขี้แพ้ด้วยวะ
เฮ้ยควักอีกแล้ว
โดนดิโดนนะ
ควักอีกแล้ว
ควักได้แล้วน่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกู สวยสวย
ถึงเวลาปล่อยพวกที่แพ้สู่ธรรมชาติเลยสินะ
ให้ตายเถอะจังหวะต่อยกันนะใครเอามีดแทงฉันว่าพวก
โยมีตุกติกด้วยเหรอพวกเนี้ยงั้นเราตุกติกด้วยแล้วกันนะพวกไปคนละศพเว้ย Let's go ขึ้นศพขึ้นรถขึ้นรถเว้ย Let's go let's go let's go
Let's go let's go
ขึ้นรถเว้ย belphegor ขึ้นรถอืมนั่นละ
เอาไว้ใกล้ๆพอแล้วนะพวกอ่ะเอาไว้ใกล้ๆพอนะ
อืมไกลไม่ได้ดิพวกเฮ้ยไอ้นมมองอะไรวะ
ปาครับพี่ชาย
โอเคแล้วไป
เอาไว้ใกล้ๆพอนะเอาไว้ใกล้ๆกระลาดก็ได้นะให้เขาพา
เดี๋ยวถ้าไปส่งถึงที่แล้วนะพวก เขาจะมารังแกหลานฉันได้ไงวะ
โอ้ยตายเถอะขับรถให้ถูกเลนด้วยนะพวกอ่ะ
จอดจอดตรงนี้
ฉันขอโทษพวกเป็นหนึ่งพวก ฉันมีที่เด็ดๆให้เขาวิ่งมาราธอนกันล่ะ
โอ้มันจะไกลเกินไปหรือเปล่าน่ะ
นี่ตรงนี้พอเนี่ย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 ตรงนี้ก็พอแล้ว
พวกนายนอนให้เต็มอิ่มนะพวกตรงเนี้ย
ให้ตายเถอะ The Lost and the Link เอ็ม ซี เฮ้ยมันตามมาว่ะพวก เฮ้ยไอ้หนุ่มว่าไง
สล็อตเต็มยังครับ
ไป กลับไป
สล็อตเต็มยังครับเฮีย
ไม่ไหวคุยเว้ยไปกลับ
ให้ตายเถอะ
เราไปดีกว่าว่ะเราไปดีกว่า
ไปเถอะพวก
เอ๊ะ
ฉันจะกลับยังไงฉันจะกลับมันยังไง
เฮ้ยคนตายพูดไม่ได้ฮึบ What the fuck up Hey bro you know one percent man
เอ้ยอยู่ไปก็ไลฟ์บอย
Yeah man one percent man you know yeah let's go let's go one percent man you know one percent man ไม่รู้จัก one percent หน่อยเฮีย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่รอดอ่ะรัดเข็มขัดก็ไม่รอดอันนี้ไอ้
บอกแล้วบอกให้จับแน่นๆแล้วมันสนิมแดกไอ้เวนเอ้ย
อะไร
Fuck you man
พี่พี่ผมขอร้องได้ไหมพี่ delete prop ได้ไหม
กู delete แล้วไอ้เหี้ย delete แล้ว
ยังยังไงอย่ามาตอนนี้พี่
งั้น
กู delete แล้ว
งั้น
เรื่องของหนูจบแล้วแล้วที่เฮียทิชชู่จะจะบ่นอะไรหนูต่อหนูขอโทษ
ไม่ได้บ่นพูดเรียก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 มาพูดเล่นเฉย
ไม่ได้บ่นนะไม่ได้บ่น
ไม่ได้บ่น
ไม่ได้บ่นนะ
ไม่ได้โบนอ่ะ
ไม่ได้บ่น
ไว้ยากไว้ยากเรียกคือไง
รู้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 ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้ลำจวยแบบ
เฮ้ยโยโยโยเฮ้ยไป
โยโย่พวก
โอ้ shit โอ้ shit
เฮ้ยกูเลยกูเลยกูเลย
โอ้ shit
ใครมันตามไปเหรอ
มันรู้ได้ไง
มาพี่พี่ช่วยหน่อยพี่มาช่วยหน่อยพี่
เป็นแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
แอปเปิลพี่แอปเปิลแอปเปิล
ควักหรือยังควักหรือยัง
Get out get out get out get out
เลยควักเลยระวังเนินด้วยนะ
ลงไม่ได้
Get down get down
แอปเปิลแอปเปิลมามา
ไอ้เหี้ยของหมด
กลัวกลัวกลัว
สวยสวย nice นี่ไง nice โอ้ยโทษเดี๋ยวเอาเนินอย่าใช้เนินโอ้ย
แอปเปิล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 
Let's go man Let's go Let's go nice
เหี้ย
Yeah yeah bro You know the loss
You know the road we are the road bro
Yeah yeah
เราควรจะต้องรีบออกจากที่นี่เพราะเดี๋ยวเขาจะต้องตื่นเขาจะต้องฟาร์มต่อ
Yeah
เรา
yeah yeah
Yeah yeah yeah bro
yeah
ในที่สุดในจำนวนคนที่เรา
Yeah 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 จำไว้จำไว้อย่าแยมอย่าแยมกับ THELOST อย่าแยมกับ THELOST bro
ไว้เจอกันใหม่นะพวกอ่ะ
เอ้ยแกอัพที่ไหนฉันจะไปหาที่นั่น
โอเคอ่ะได้เลยอ่ะไว้เจอกันอ่ะ
ได้เลยแล้วฉันจะขึ้นยังไงอุ้มฉันที
แกก็เหาะหลังคารถแกไปสิวะพวก
ฉันที
ให้ตายเถอะฉันเห็นพังๆอ่ะตอนฉันนอนสลบอ่ะใครมันฉี่ใส่ไม่รู้ฉันเห็นอะไรไม่รู้มันเหมือนโคตรจิ๋วเลยอะพวก
เออเออว้าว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 
นอนจิวนอนจิว
Oh shit oh shit uh this is a torpedo you know torpedo
โอเคอ่ะ
ใครก็ได้ลง
มันตอร์ปิโดหรือมันด้วงวะ
เฮ้ยนาคุณคุณเว้ย เว้นปล่อย เด็ดเด็ด
มีคนชนว่ะพี่มีคนชน
อ่า อย่างงี้ก็คุยหน่อยวะเฮ้ยน้องสาวที่ไหนลงมาไหน
หนูขอโทษหนู
ลงก่อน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 ชื่ออะไรโอ้โห
หนูมองไม่เห็นหน้าหนูขอโทษได้ไหมล่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไร
เกรงใจไลน์ไลน์เขาด้วยนะพวก
นามีครับ
โอ้
โว้
หอมจังเลยอ่ะ
ฮะ
หอมอะไรครับ
ขนหนูอ่ะหอมจังเลยอ่ะ
ฮะกูไม่เกี่ยวนะอันนี้
ใครใครชนนะเมื่อกี้คนไหน
หนูยังไง
ครับคันเล็กๆ
ขอดูบัตรหน่อยดิ
คันเล็ก
ฮะ
ขอดูบัตรหน่อยชื่ออะไรวะ
ๆนี่ไง
นามีไงหนูบอก
แม่ขอดูชื่อหน่อย
ฮะ
ปะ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 
ปะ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 
ไอ้เล่นจนกล่องแดงจะหมดแล้วเนี่ย
เออเว้ยนะ
แล้วหกกล่องอ่ะ
เหลือสามอ่ะเหลือสองอ่ะ
ผมว่าเอาไงดีเรา move เลยไหม
เราไปฟาร์มไหม
แต่ถ้ามันลงเมื่อไหร่กูตามไปถึงที่แค่นั้นแหละ
เย้อันนี้คำพูดออกแนวแบบโฟคิงนิดๆนะเนี่ย
อะไร
ผมว่า move ดีกว่า
ไปฟาร์มเดี๋ยวไอ้เฮียหาตรงหาตังค์ว่ะไอ้เฮียไปดูทั้งตัวเรากำลังจะเดินว่ะแต่แม่งไอ้พวกนี้แม่งขัดเราเอ้ยอ๋อตกใจ ไปจัวเจอกันเว้ย
ไปแอปเปิลใหม่ปะไม่ไปไปไปขายครับไปขายไปขายไปไม่ไป process ไป process
หลอกปุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครเอาไปชนเราวะไอ้นี่อันนี้
พวกมัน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 
ไหนอะ
ที่หน้าเลเบลพี่หน้าเล
ผมผมผมไม่ใช่มันผม
ให้ตายเถอะพวก
ว่าอะไรกัน
โทษทีพวกโทษที
ใช่ไหมโอ้ยขอโทษ I'm sorry.
ว้าวว้าวว้าวซอยจุซอยจุซอยจุ
เยี่ยมาจากไหนอีกวะ
โอเคจบเลยเราดึงมือเพื่อนเราก่อนโชคดีจริง ๆ ที่เขาแยกตัวกันออกมา
ใช่รถมันก็อยู่นี่
เอายังไงเอายังไง
รถรถอ่า
อ๋อใช่รถเขารถเขาอยู่นี่รถเขาอยู่นี่เราต้องไว้ที่นี่แหละ
ชุบเลยก็ได้
ชุบเลยก็ได้
พวกมันน่าจะเข็ดลาบแล้ว
โอ้ฉันปวดหัวว่า
ให้ตายเถอะให้ตายเถอะพวก
มาที่เผลอว่า
Let's go let's go let's go
โชคชะตาดันพาให้เรามาเจอกัน
เจอไหนตีนั่นเว้ยเจอไหนตีนั่นเว้ย The Lost and the Link เอ็ม ซี
ได้เลย
ไปเตรียมรถไว้ดิเตรียมรถผมจะถีบรถผมจะถีบรถโอ้พวกพวกนายจะไปไหนกันต่อเนี่ย
เฮ้ยเสียงขับพี่คุณเว้ย
พวกพวกนายคงไปฟาร์มกันจริงจังแล้วใช่ไหมเพราะงั้นน่าจะต้องหาคนอื่นเล่นด้วยแล้ว
ไม่รู้นะฉันเจอฉันได้ได้หมดอะพวก
เจอที่ไหนแทงที่นั่น
ได้ได้กันได้เลย
ถูกต้องเลย
เจอที่ไหนแทงที่นั่นเจอที่นี่ตอนนี้เลยไหมล่ะ
ไปนะมิกกี้ไปขึ้นรถเดี๋ยวนี้น่ะ
เราแยกย้ายกันก่อนแยกย้ายกันก่อนพวกเรา
โอเคโอเคโอเคคูดาวคูดาว
รีวอลด้วยนะพวกเรารีวอล
โอ้
ไปเจอกันนะพวก
ยาบอ Let's go
เจอบ้านเจอบ้านเจอบ้าน
ที่บ้านที่บ้านที่บ้าน
เอ๊ะเป็นเป็นวันหยุดที่มันมันกว่าวันปกติว่ะ
แต่คอนเทนต์จัดอ่ะ
อยู่ผมอยู่ข้างล่างนะ
มามามาตรงเคาน์เตอร์คนหนึ่งนี่แล้วก็เดี๋ยวเราออกปุ๊บแล้วก็ข้างบนข้างบนข้างบนไม่กระโดดเลยนะแก
มันอยู่อาวุธมันอยู่อาวุธ
เดี๋ยวรถขับตัวเกมไอ้เหี้ย
พวกกูไม่ได้ฟัง
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นปะ
เออมาแล้ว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 
โอ้โหเต็มเลยเต็มคาราเบล
อยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
นี่อยู่หน้าข้างหน้าเลยอยู่ข้างหน้าเลยเต็มเลยรอแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนิกกี้อย่าเพิ่งรอมันลงรอมันลงเราเดินมาใกล้
ๆลงแล้ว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 เต็มเลยสัก
วางอาวุธเลยปะวางอาวุธเลยปะ
ควักควักรอควักรอ
หกคนอ่ะหกคน
เยอะจังวะ
ๆเหี้ยโคตรเยอะแม่งมาจากไหนกันเนี่ยกี่ขับรวมกันวะเนี่ยเหี้ย
เยอะจังวะเอาไงวะเรา
เฮ้ยมันจะเอาเราเหรอวะ
เด็กเว้นเต็มเลยระบาด
มันเดินไม่ยังใครอยู่บนระเบียงดูหน่อยดิ
ยังยัง
วิ่งมาคนนึงมันวิ่งมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาพี่มาพี่มาพี่มาอีโมเลยนะอีโมเลยนะ
ออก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 มาออกมาออกมา
เฮ้ยมันวิ่ง
ควักเลยอย่างงี้ควักเลยอย่างงี้
ควักเลยควักเลยควักเลยอะไรอะไรหลับหลับหลับเลย
คนที่
ไอ้ตายถ้าได้ถอดกางเกงมัน
ไปเลย
พรุ่งนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยาวเลยนะพวก
เดี๋ยวฉันหา
ไม่ดีมากอย่าไปถอดกางเกงเลยเดี๋ยวทวงคืนลำบาก
อันนี้เป็นปัญหาพวกมันนะพวกไม่ใช่ปัญหาของเราน่ะ
เอ้ยฉันอยากคนหน้าอ้วนๆไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่
โอ้โหมัน
ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
โอ้โหตายเลยพวก
เราจะไม่ออกจากตรงนี้กันจริงๆหรอเราเราต้องออกจากตรงนี้นะพวก
สักคนหนึ่งเหรอ
เอาละวันนี้ไม่ได้นอนละกูว่าเอาดึงกางเกงกูว่ากูไม่ได้นอนแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ยมิกกี้โดนถอดกางเกง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลุงกู
เอ้ยไม่ใช่เราต้องออกจากตรงนี้เพราะมันใกล้ห้านาทีแล้วเราต้องรีบ
เอ้ยพวก <laughs> มิกกี้พี่มันให้ไปเอากางเกงคืนอ่ะ
เฮ้ยถอดดิถอดกางเกงดิถอดกางเกงออก
ตามตามน้ำไงตามน้ำตาม
แล้วแบบไปแบบคุยแบบดีๆก่อนนะไปคุยแบบดีๆก่อน
เออคุยดีๆนะคุยดีๆนะ
เดี๋ยวเลย
แจ็คแจ็คแจ็คนี่นี่ขี่มาขี่มา รอกันนะ
ไอ้ตายมาแล้วพวกนั้นมา
ให้ตายเดี๋ยวพวกพวกใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะ
ใจเย็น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 
ฉันเอากางเกงคืนนะพวกกางเกงที่คนขี้ฉันน่ะพวกอยู่ไหน
ใจเย็น
Come on man
เรายังไงเราเก็บอาวุธก่อนไหมเราคุยก่อนไหมพวก
ใช่ใช่เราคุยกันก่อน
กลัวอะไรเนี่ยพวกแหมเธอควักอาวุธเลยนะพวก
ฉันเผลอกระทืบแรงไปหน่อยอ่ะขี้แตกเลยขากางเกง
เขาเรียกว่า
แต่ที่แต่ประมาณสามวันแล้วดิพวกแต่นายเอาไปทำไมไม่เปลี่ยนเลยวะพวกเอามา
ฉันไปเช็ดตีนแถวนี้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปเอาเองแป๊บนึง
อยู่ที่ฉันอ่ะอยู่ในกระเป๋า
โอเค
อยู่ในกระเป๋าหลังฉันอ่ะ
ให้ตายเถอะมันเปื้อนขี้อ่ะนายเอาไว้ในกระเป๋าแล้วพวก
ใช่กระเป๋า
แล้วกระเป๋า
ใช่แล้ว
เขาเรียกเอาเด้อพวก
no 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 อยู่ต้องมาควักเอาเองอะนะ
ได้
ทำไมคนเยอะขึ้นล่ะโอ้ shit
ควักควัก
โอ้ shit
ควักได้เลยน่ะควักได้เลยน่ะ
ไอ้เหี้ยพิวไม่ได้รื้อของเลยเหี้ย
ตี
ไม่ได้รื้อของ
เดี๋ยวเราแพ้เราจะโดนขโมยกางเกงคืน
ฉันอยากกินขนมมาตอนนี้โอ้ย
เชี่ยอะไรเชี่ยอะไรวะแรงชิบหาย
โอ้ยฉันกระโดดฉัน
โดน
สุดท้ายแล้วนะพวก
แล้วฉันแล้วฉันจะทำยังไงเนี่ยฉันต้องยืนให้ไม้ตีกันเองเดี๋ยวนะ
เยี่ยมไปเลยอ่ะไหนอ่ะกางเกงอ่ะกางเกงลุงฉันอยู่ไหนอ่ะให้ตายเถอะกางเกงลุงฉันอยู่ไหนอ่ะ
เอากางเกงขึ้นก่อนเร็วเร็ว
อยู่นู่นเนี่ย
เอากางเกงขึ้นก่อน
แป๊บนึงนะฉันขอชุบฉันขอชุบเจ้าของกางเกงก่อนอ่ะเอาล่ะชุบชุบเสื้อเหลืองขึ้นมาแล้วเราเอามีดขู่เขาดีกว่านะ
ไหนอ่ะพี่อยู่ไหน
กางเกงกูอ่ะอืม
ชุบเขาขึ้นมาเลยนะพี่
ได้เลย มาเอากางเกงดีๆแม่งไม่ชอบไอ้พวกนี้อืมบอกแล้วแต่ last of the เอ็ม ซี เอามา เว้ยเอ้ย เอามา
ไอ้ตายเหรอนายอยู่เฉยๆนะ
แกต้องกดหกหกเจ็ดอ่ะใส่ฉันอ่ะแกต้องกดหกหกเจ็ดใส่ฉันอ่ะ
โมเลยอีโมเลย
เย้
ใหญ่คนตูดอ่ะ
โอเค
โอเค ไว้เจอกันนะพวกอ่ะ
ได้เลยได้เลย
ไปซักไปซักกระเป๋าของนายด้วยนะ
ความแบบเช่นนะพวก
ฉันว่าเล่นตุตุแล้วเออ
ไปแล้วนะพวกไว้เจอกันพวก
พวก
เฮ้ยอ่าเขาบอกกางเกงหน่อยเว้ยเขาบอกกางเกงเว้ย ขออนุญาตขออนุญาตสมอขออนุญาตไอ้โดม กางเกงลายเปื้อนขี้ปะเนี่ย
ว้าว
เอามาเลย
มันถอดยากนิดนึงอ่ะกางเกงฉันเข็มขัดใส่แน่นเลย
โอ้เห็ดตายสิกูกระทืบคืนได้ปะเนี่ยฮะมาครับ โอเค
ไปพวกเราไปดีกว่า
ไม่หนุกหนุกหนุกจะรู้เหรอ
ไว้เจอกันอ่ะเจอที่ไหนก็จัดได้เลยนะพวก
เจอที่ไหนเจอกันตีกันที่นั่นเลยพวก
โอ้โหโอ้ไอ้นู
ได้ยินไหมขับแบบโจ๊กเกอร์อ่ะขับแบบโจ๊กเกอร์อ่ะพวก
โอ้โหไอ้นูนี่ดีมากเลย
สองหนึ่งรั่ว
ยี่กูรั่วจริงรั่วจริงรั่วจริง
ตีคนมันเลย
ออกเด้อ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 ทุกคนออกเด้อ